สวัสดีครับ แฟนคลับเซียวบุ๊กท่านนะครับ ยังคงเจอมิเนอร์มินี่วิสตอมกันอีกเช่นเคยนะฮะ ไม่มีใครสนใจเงิน และอนาคตของคุณมากเท่ากับตัวคุณเอง ไม่มีใครทำให้คุณรวยได้นอกจากตัวคุณเองฮะโอ้นี่เป็นแหมช่างเป็นช่วงเวลาที่เหมาะสมกับสถานการณ์นี้เหลือเกินครับ ผมอัดวันที่ 11 เดือน 6 นะครับ เป็นวันที่วันนี้ดัชนีหรือเซ็ตก็แดงครับ ไม่ยอมเด้งสักทีนะ ก็ถ้าคุณไปติดตามครับ ห้องสินธรก็จะมีโอ้โหกระทู้ส่วนใหญ่วันนี้จะเรียกร้องให้ตลาดหุ้นมันดีดขึ้นฮะ เรียกร้องให้คนที่เกี่ยวข้องทำไมก็ได้ครับ ให้ตลาดหุ้นดีดขึ้นมาครับ เรียกร้องให้ฝรั่งเลิกขายสักที เรียกร้องให้คน short เลิก short สักทีครับ โอ้โหฮะเป็นอะไรที่สะท้อนนะฮะว่ามีนักเล่นหุ้นจำนวนมากครับ ไม่เข้าใจธรรมชาติของการเก็งกำไรเลยครับ ไม่เข้าใจเลยครับ เข้ามาเล่นหุ้นโดยไม่เข้าใจครับ เอาแต่ได้นี่แหละครับ มันทำให้พวกเขาต้องกลายเป็นคน 80% ของทั้งหมดครับ ที่ต้องพ่ายแพ้และพับเสื่อกลับไปภายในเวลาอันสั้นครับ ถ้าคุณเข้ามาเล่นหุ้นแล้วคุณไม่เข้าใจธรรมชาติของตลาดหุ้นนะครับ คุณอยู่ไม่นานหรอก คุณจะเล่นหุ้น ซื้อขายหุ้นแบบทำลายตัวเองครับ นี่เป็นความจริงฮะ เป็นความจริงนะฮะ คนที่อยู่รอดในตลาดหุ้นได้นั้น ต้องเข้าใจธรรมชาติของตลาดหุ้น แล้วก็เข้าใจตัวเองครับ ที่สำคัญคือครับ คุณต้องเข้าใจว่าไม่มีใครครับ ที่ทำให้คุณรวยได้ นอกจากตัวคุณเองครับคำนี้ฮะ มันเป็นสิ่งที่เรียกว่าสำนึกรับผิดชอบครับ ต้องมีครับนะฮะจำให้ขึ้นใจนะครับว่าไม่มีใครสนใจเงิน และอนาคตของคุณมากเท่ากับตัวคุณเองครับทำเอง พลาดเอง และความสำเร็จก็จะเป็นของคุณเอง ไม่มีใครทำให้คุณรวยได้นอกจากตัวคุณเองครับ นี่เป็นคำพูดเด็ดขาดนะครับ ของพี่มาร์ค มิเนอร์วินี่ครับ หลังจากที่เขาขาดทุนหนักในครั้งแรกครับเรียกว่าหมดตัวก็ได้นะครับ เพราะว่าเขาด้วยความที่เขาอยากรวยครับ บ้านเขายากจนมากครับ บ้านเขานี่เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวนะ แล้วก็โกโรโกโสมากครับ เขาอยากจะรวยให้มากสุดครับ เขาไม่อยากจะเป็นคนที่มีฐานะยากจนแบบนี้ครับ เขาเลยตั้งมั่นครับ อยากเป็นคนรวยให้ได้ครับ เรียนก็ไม่จบม.ปลายแล้วครับ ออกกลางคันครับนะม.ต้นซ้ำไป 15 ปีฮะ ออกไปทำงานหาเงินเองครับ แล้วก็ เขาก็ได้เงินจากการ เป็นนักดนตรีรับจ้างครับ ออกมาเล่นหุ้นฮะหวังว่า ตลาดหุ้นนั้นจะทำให้เขาร่ำรวยได้ครับแต่ฮะ ตลาดหุ้นนั้น ไม่เคยสนใจเขาครับ เขาเอาเงินเก็บทั้งชีวิต มาเล่นหุ้นครั้งแรกครับปีแรก2ปีแรกนะฮะ ด้วยความที่เขารู้น้อยครับแล้วก็ตอนนั้นก็ หลายเป็น20ได้ประมาณสัก30ปีแล้วครับ การซื้อขายหุ้นต้องให้โบรกเกอร์ ทำให้ครับ เขาก็ปรึกษา โบรกเกอร์ว่า มีหุ้นแนะนำอะไรไหม โบรกเกอร์ก็แนะนำหุ้นที่เป็นหุ้นปั่นให้เขาครับแล้วก็ เขาก็ซื้อตามครับพอขาดทุนเขาก็ร้อนรนครับโทรหาโบรกเกอร์โบรกเกอร์บอกว่าอะไรครับบอกว่า นี่เป็นโอกาสที่ดีในการซื้อถัวเฉลี่ยครับเพราะว่า story มาแล้ว เขาก็เชื่อครับ ยืมเงินชาวบ้านมาถัวเฉลี่ยครับแล้วก็ หุ้นตัวนั้นครับ ลงต่อไปต่อไปต่อไปจนกระทั่งเป็นเศษสลึงครับ เขาหมดตัวครับ ร้องไห้ในแบบที่ไม่เคยร้องไห้มาก่อนฮะ นี่แหละครับ เขาจึงได้บทเรียนว่าไม่มีใครสนใจ เงิน และอนาคตของคุณมากเท่ากับตัวคุณเองครับ คุณต้องรับผิดชอบตัวเองครับทำเองพลาดเอง และความสำเร็จก็จะเป็นของคุณเองครับ ไม่มีใครทำให้ฉันรวยได้นอกจากตัวฉันเองครับนี่ฮะ นี่เป็นความมุ่งมั่นตั้งใจว่าต่อไปฉันจะต้องมีวินัย ฉันต้องรับผิดชอบต่อการเทรดหุ้นของตัวเองครับแล้ว จากนั้นครับ ผลงานพี่มาร์คก็เปลี่ยนไปทางที่ดีครับและในสุดก็พัฒนายกระดับจนกลายเป็น นักเทรดที่สำเร็จ เป็น Market Wizard ครับทำเงินจากตลาดหุ้นในแบบที่ ทำให้เขาร่ำรวยครับใช้เงินมีเงินใช้ ทั้งชาติไม่หมดครับนี่ครับ จุดเริ่มต้นมาจากนี้ครับทัศนคติครับ รับผิดชอบตัวเองครับ ไม่มีใคร ทำให้คุณรวยได้ นอกจาก ตัวคุณเองครับนะฮะ คำพูดนี้มันสื่ออะไรครับมันสื่อความหมายอะไรบ้างเรามองตีความนะครับ หนึ่งคือ ข้อหนึ่งนะคุณคือผู้รับผิดชอบชีวิตและการเงิน และอนาคตคุณเองครับ เพราะไม่มีใครครับใส่ใจและทุ่มเทเงินคุณฮะ ไม่มีใครจริงจังครับที่จะทุ่มเทกับอนาคตคุณฮะ มากกว่าตัวคุณเองครับ คุณต้องเป็นผู้เริ่มวางแผนและลงมือทำให้ตัวเองครับคุณต้องรับผิดชอบ ต่อผลลัพธ์ ไม่ว่า จะสำเร็จหรือล้มเหลวครับ สำนึกรับผิดชอบต้องมีฮะ อย่าครับอย่าเอาเงินเก็บทั้งชีวิตแล้วฝากความหวังไว้กับคนอื่นครับมีจำนวนมากครับแล้วคุณตามมันทิปจะมีว่าตั้งกระทู้ว่า หุ้นตัวไหนน่าสนใจบ้างครับเนี่ยผมมองผมสมเพชนะไอ้ห่าไอ้มึงเอาเงินเก็บ บางคนมีเป็นล้านนะครับเข้ามาตั้งกระทู้ถามว่าหุ้นตัวไหนน่าสนใจ แนะนำหุ้นได้ไหมเนี่ยผมว่าโอ้ชิบหายเลยมึงนะฮะ ถ้าคุณมาแบบนี้นะหวังพึ่งพาให้ใครสักคนทำให้คุณรวยได้นะ โอกาสพังสูงมากครับ คุณกำลังเอาเงินมาเผาเล่นฮะ และไม่ได้เผาเองครับ ให้ชาวบ้านเผาให้ครับช่วยเผาครับโอ้ เสียดายเงินนะฮะ ความสำเร็จทางการเงินคุณนั้นน่ะ ความสำเร็จทางการเงินคุณนะ ต้องมาจากความพยายามของคุณครับเพราะว่า ไม่มีใครฮะ ทำให้คุณรวยได้โดยที่ไม่ต้องลงแรงฮะ คุณต้องสร้างโอกาสและความไว้ครับ ความสำเร็จนั้นเกิดจากการทุ่มเทเรียนรู้และลงมือทำอย่างต่อเนื่องครับ ความสำเร็จนั้น มันจะแปรผันตรง ตามคุณค่าของคุณครับมันมีคำหนึ่งบอกว่านะ รายได้ที่คุณมีตอนนี้ มันก็มีความรีเลทหรือสัมพันธ์กับ ความสามารถคุณฮะ แต่นะฮะต้องบอกไงว่า มันเป็นเหมือนกับ สาขาอาชีพนะครับ ถ้าคุณเก่งในอาชีพค้าขายอ่ะคุณเก่งคุณทับคุณแม่ค้าขายของออนไลน์นะคุณได้กำไรมาได้เงินมาเป็นล้านนะฮะ แต่เมื่อคุณเข้ามาในวงการเล่นหุ้นนะครับ คุณไม่รู้อะไรเลยนะครับ ทักษะ ประสบการณ์คุณเป็นศูนย์นะครับ ดังนั้น คุณคาดหวังว่าเงินล้านคุณจะโตเป็น2ล้าน3ล้านในเวลาสั้นไม่ได้นะครับ คุณจะหวังว่าเงิน1ล้านโตเป็น2ล้าน3ล้านด้วยการถามชาวบ้านว่าหุ้นตัวไหนมันดีแนะนำหน่อยเนี่ยผมว่า ชิบหายนะครับบอกเลย ชิบหายชายที่นี่เลยครับเพราะว่า คุณจะถูกเผาครับ เงินคุณจะถูกเผาเงินที่คุณได้มายากลำบากคุณต้อง อาบเหงื่อต่างน้ำอดหลับอดนอน ขายของ มาเผาเล่นในตลาดหุ้นเพราะความไม่รู้และ การพึ่งพาคาดหวังให้คนอื่นทำให้คุณรวยครับ คุณจะซวยนะฮะ ดังนั้นเรียนรู้ซะ ยอมรับซะว่าคุณไม่รู้แล้วก็เริ่มต้นเรียนรู้ซะ ทำตัวเองพัฒนาตัวเองให้ควรค่าแก่การได้กำไรครับ คุณจะได้ เท่ากับสิ่งคุณจ่ายครับนะฮะ ความสำเร็จความมั่งคั่ง มันเรียกร้องครับความพยายามความตั้งใจและความควรค่านะครับ ยิ่งคุณมาเกมลงทุนนะครับ มันมีความเสี่ยงครับ การลงทุนนั้นเสี่ยงสูงมากครับคุณต้องรับผิดชอบต่อความเสี่ยงที่อาจเกิดขึ้นครับ ต้องยอมรับมัน ที่สำคัญครับ คุณเข้ามาในช่วงแรกนั้นฮะ คุณยังห่วยอยู่ครับ คุณยังไร้ประสบการณ์ไร้ความรู้ ความผิดพลาดนั้นเป็นสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับ แต่ฮะ ประสบการณ์ทั้งดีและร้ายครับ ล้วนเป็นบทเรียนที่ล้ำค่าครับ ถ้าคุณเรียนรู้จากมันนะ เอาความผิดพลาดเป็น feedback พัฒนาตัวเองครับ คุณจะเติบโต แล้วก็มีความควรค่าแก่รางวัลขึ้นไปเรื่อยๆครับนะ ดังนั้นฮะยอมรับและเปิดใจนะฮะว่าคุณเองครับ มีแค่คุณเท่านั้นที่จะกำหนดชีวิตการเงินและอนาคตคุณฮะ ไม่มีใครสามารถช่วยคุณได้ครับ ถ้าคุณไม่ลงมือทำความสำเร็จนั้นเกิดขึ้นจากความพยายามครับ การเรียนรู้รับผิดชอบ จากตัวคุณเองครับ ความสำเร็จนั้นเรียกร้องความพยายามครับ เรียกร้องการเรียนรู้ครับ และก็เรียกร้องความรับผิดชอบจากตัวคุณเองฮะ ประโยคนี้ฮะมันให้ความหมายหลายด้านมากครับ อย่างน้อย3ด้านด้วยกันนะฮะ พี่มาร์คพูดสั้นๆเนี่ยฮะ มันมีความหมายทางจิตวิทยาครับ ความหมายทางด้านความเป็นจริงและความรับผิดชอบนะครับ ด้านจิตวิทยาคืออะไรครับ ประโยคนี้โฟกัสไปที่การปลุกพลังครับ สร้างแรงบันดาลใจครับ กระตุ้นให้คุณนั้นลุกขึ้นมาลงมือทำครับ เพื่อ ควบคุมชีวิตทางการเงินและคุณเองครับ ประโยคนี้มันปลุกพลังครับ ให้คุณลุกขึ้นมาครับ รับผิดชอบ ลงมือทำครับ แล้วก็ควบคุมชีวิตของคุณเองฮะ ด้านความเป็นจริงกันครับ ประโยคนี้สะท้อนให้เห็นว่า โลกนั้นน่ะ ความสำเร็จนั้นน่ะ ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ความสำเร็จนั้นต้องอาศัยครับ ความทุ่มเทอดทน แล้วก็ เผชิญความเสี่ยงครับ เพื่อแลกความสำเร็จครับ โลกนี้ชีวิตเนี่ยฮะ ความสำเร็จนั้น ไม่ได้มาง่ายๆนะครับ ไม่ใช่เพียงแค่ตั้งกระทู้ถามชาวบ้านว่าหุ้นตัวไหนดี ซื้อได้หรือยังแล้วคุณจะรวยนะครับ ไม่มีทางครับ มัน ไร้เดียงสามาเลยครับ ไร้เดียงสามากพอคุณไร้เดียงสานี่แหละ พอคุณขาดทุนมาคุณยังต้องตั้งกระทู้เรียกร้องให้คนอื่นมาช่วยคุณ กลับมาได้กำไรหรือ กลับมาเท่าทุนครับ มันไร้เดียงสาครับ ซึ่ง มันสวนทางความเป็นจริงของโลกครับนะฮะ ดังนั้นเปิดใจเรียนรู้ซะฮะ เปิดใจรับผิดชอบตัวเองฮะ ต่อมาครับมุมมองด้านรับผิดชอบนะครับ ประโยคนี้พี่มาร์คอยากให้เรา ให้ความสำคัญกับความรับผิดชอบครับ รับผิดชอบต่อชีวิตของคุณเองครับ คุณคือ คนที่ต้องตัดสินใจครับ และรับผลการกระทำตัวเองครับ นี่ฮะ ประโยคนี้นะ สำหรับผมนะผมมองว่านี่เป็นข้อความเชิงบวกครับ ให้กำลังใจครับกระตุ้นให้เรานั้นตระหนักถึง ศักยภาพตัวเองครับ กระตุ้นให้เรารับผิดชอบตัวเองครับกระตุ้นให้เราควบคุมตัวเองครับแล้วก็ เชื่อว่าครับไม่มีใครทำให้คุณรวยได้ นอกจากตัวคุณเองครับ ลองคิดดูครับประโยคนี้ผมว่ามีพลังนะครับแล้วก็ ที่สุดนะครับผมว่าความรับผิดชอบตัวเองนั้นเป็นสิ่งที่ เป็นพื้นฐานละกันของความสำเร็จทุกอย่างครับ เริ่มต้นด้วยการนะฮะ โฟกัสนะฮะ สนใจครับ ว่ามีแค่คุณเท่านั้นที่จะทำให้คุณสำเร็จได้ครับ ถ้าคุณเริ่มต้นรับผิดชอบตัวเองครับ วินัยจะตามมาครับ ความมุ่งมั่นจะตามมา การเปิดใจเรียนรู้จะตามมาครับเมื่อนานแล้วครับ พัฒนาการที่ดี จะตามมาเนาะแล้วก็เมื่อคุณดีพอคุณเก่งพอคุณควรค่า ต่อความสำเร็จนะ เงินจะตามมาเองครับนะฮะก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะครับเจอกันคลิปหน้านะสวัสดีครับ